สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีกุมภ์ ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนที่เกิดในช่วงของ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม หรือคนที่เคยไปผูกดวง วางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะคนราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคม รู้สึกว่าคนราศีกุมภ์จะเสน่ห์แรงมากค่ะ ช่วงต้นเดือนของสิงหาคมนะคะ มีเพศตรงกันข้าม เข้ามาหลายคนเลยนะคะ จิราจะแจกแจงให้ ดูนะคะว่าบุคลิกของแต่ละคนที่เข้ามามีใครบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือดาวอังคาร ดาวอังคารมามาจากภพสหชะ นะคะ กับ ภพกัมมะ หมายความว่า คนคนนี้นะคะจะมีบุคลิกลักษณะตัวรูปร่างกระทัดรัดผิวสองสีนะคะทำอะไรไวพูดไวทำไวพูดพูดปัดปัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาจากอะไรคะก็คือเป็นเพื่อนอยู่ในที่ทำงานนั่นแหละค่ะนะคะ เราทำงานอะไรคนนี้ก็อยู่เกี่ยวข้องกับที่เราทำงานนั่นแหละค่ะนะคะ เกี่ยวกับงานที่เราทำ คนที่สองก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธมาจาก เรือนมรณะ และก็เรือนปุตตะ หมายความว่า คนที่เข้ามาจะเป็นคนพูด พูดเก่งมากนะคะ พูดคุยฉะฉานอาจจะเป็นทนายความนักบัญชีพ่อค้าแม่ขาย นักธุรกิจ นะคะ จะเป็นคนที่พูดจาแคล่วคล่องว่องไวอารมณ์อารมณ์ดีนะคะ และเป็นคนไม่ซีเรียส มาจากภพปุตตะหมายความว่าก็จะมีความเด็กความเป็นเด็กนะคะ คือเป็นคนขี้เล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้อาจจะมาจากต่างจังหวัด คือไม่ใช่อยู่จังหวัดเดียวกันกับเจ้าชะตานะคะ มาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศ หรือ บางคนก็อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้ค่ะ นี่คือลักษณะของดาวพุธนะคะ และดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์มาจากอะไรล่ะคะ ดาวศุกร์มาจากคำว่าสุภะนะคะ สุภะกับพันธุ ก็หมายความว่าลักษณะของดาวศุกร์นะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวเนี้ยบค่ะ คือถ้าออกจากบ้านถ้าไม่ได้แต่งตัวนะคะ เขาจะไม่ยอมออกเลย เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการนะคะ มีเสน่ห์แรงนะคะ แต่ดาวดวงนี้ที่เข้ามาในช่วงต้นต้นเดือนของสิงหาคมเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็น มาในทางของญาติผู้ใหญ่ของเรา ญาติผู้ใหญ่เอามาแนะนำเรา เอามาให้เรารู้จักอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเกตนะคะ ดาวเกตก็จะมีในลักษณะของความเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่แปลกๆนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นเขาคิดนี่ค่ะ ที่ที่กีฬามองเห็นก็มีสี่ดวงแล้วนะ ก็คือมีสี่คนเข้ามาแล้วนะคะ มีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป แต่ สี่คนนี้อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงของชาวราศี กุมนะคะ วันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาค่ะ นี่แหละค่ะคู่ครองของคนราศีกุมมาแล้วค่ะคือดาวพระอาทิตย์ค่ะดาวพระอาทิตย์นี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานรับราชการเป็นเจ้าของเอ่อธุรกิจ ขายทองขายเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรประมาณนี้นะคะทำงานในการไฟฟ้า นะคะก็จะมีลักษณะผอมเกร็งนะคะกระทัดรัดมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนชอบวางมาดจะหยิ่งนิดๆนะในบางครั้งถ้าเขาไม่สนิทกับใครเขาก็จะไม่คุยกับใครค่ะแต่ถ้าสนิทแล้วเขาก็จะคุยดีนะคะเป็นคนพูดจาภูมิฐานไม่ชอบใช้ไม่ชอบทำงานคือไม่ชอบทำงานหนักๆแต่ชอบใช้ความคิดค่ะเป็นคนที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากๆในบางครั้งแล้วก็มองดูเหมือนกับคนเอาแต่ใจตัวเองอะไรประมาณนี้แหละนี่แหละคือคนนี้นะคะที่ประมาณวันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาที่จะเข้ามานี่คือเนื้อคู่ของคนราศีกุมค่ะ จิราที่มองดูนะคะว่าคนราศีกุมช่วงนี้ต้องได้เจอเจอเนื้อคู่อย่างแน่นอนเลยเพราะว่ามีดาวพฤหัสค่ะดาวแห่งความสมหวังมาทับ ลัคนาของคนราศีกุมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้แน่นอนเลยว่าคนราศีกุมกำลังแฮปปี้ค่ะไม่รู้จะเลือกใครค่ะมีมากมายให้เลือกเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากเลยค่ะถ้ายังไงแล้วจิราพยากรณ์ให้ คนราศีกุมพอจะจับแนวทางแล้วนะได้แล้วนะคะว่าควรจะเลือกคนไหนนะคะจิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้คนดีนะคะและทำให้ คนราศีกุมมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ขอให้โชคดีค่ะแล้วก็มีความสุขกับความรักนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อ้อจิรามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะคนราศีกุมนะคะที่ จิราพยากรณ์ในเดือนกรกฎาคมถ้าใครอยากจะชมย้อนหลังสามารถดูคลิป จิราจะวางลิงก์ใต้คลิปนี้ให้นะคะก็ไปดูได้เลยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะจิราจะทำคลิปออกมา สม่ำเสมอเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ